อ่าวันนี้นะครับมาเล่นเกมนะครับอืมทำซูชิให้ลูกค้านะครับ เริ่มเลยนะครับ อ่าครับมาครับ อ่าอาสาลายม้วนไป อ่าชีสด้วยนะครับปลาหมึกน่ากินก็ม้วนไปอีกครับ ให้แน่นๆเลยครับ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับ น่าจะเป็นไม่แน่ใจครับม้วนข้าวไปด้วยครับ นี่น่ากินเลยครับ น่ากินมากเลยนะครับ อร่อยอร่อยครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าลูกค้าเขาไหมอ้าลูกค้าชอบใหญ่เต้นใหญ่เลยเดี๋ยวสองนะครับ นี่นะครับ กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับ ใส่เป็นแน่นเลยครับ ทุกอันเลยครับ ใส่ให้แน่นๆจุกเลย ให้กินคำเดียว ให้แน่นท้องไปเลยครับ <laughs> กินเยอะๆเลยครับ เฮ้เต้นใหญ่เลย เสียงแมวนะครับลูกขออภัยนะครับเสียงแมวครับ <laughs> อ่าจิ้มปลาหมึกไปนะครับ เพื่อความหนึบหนับครับแล้วก็ชีสเพื่อความอร่อย ก็อะไรไม่รู้นะครับ ก็จิ้มไปเถอะครับ จิ้มไปให้หมดครับ เพิ่มเติมเสริมความอร่อยนะครับ แล้วก็ม้วนสาหร่ายปิดท้ายนะครับ เพื่อความอร่อยหั่นครับจุ๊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 บโอ้อร่อยอีกแล้วครับ มานี่เอาอีกครับอู้คันนี้มีตะปูด้วยครับ เราจะไม่จิ้มนะครับ เดี๋ยวลูกค้าอืมเป็นร้อนในนะครับ เป็นตรงในเยอะด้วยครับปลาหมึกก็ปิดท้ายไปเลยครับ หั่นเลยครับ หั่นเลยครับ นี่ครับ หั่นเลยนะครับอ่าลูกค้าดีใจเลย แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้ามาเล่นกันใหม่นะครับ